มันเนี่ยค่ะ
อ่า
มันมีชูแบบตัวนี้เลย เห็นไหมคะ
เป็นบอลกระดาษ อ่า
เอ๊ะตัวนี้เป็นบอนกระดาษด่างซึ่งซึ่งซึ่งก็ออกมาแปลกเหมือนกัน
ครับผม อ่า
เนี่ยค่ะ ก็เหมือนต้นนี้เลยมันอยู่ด้วยกันค่ะหนึ่ง
อันนี้หนึ่งสายพันธุ์แล้วนะครับอ่าและอันนี้คือ
คือทียี่สิบสี่คือต้นนี้
ทียี่สี่คือต้นนี้
แม่เหมือนกระทั่งปลายใบ
สุดยอด
เนี่ยค่ะ
และอันนี้คือ
อันนี้ฟิโลใบเลื่อยค่ะ
ฟิฟิโลใบเลื่อย
เนี่ยค่ะ
นี่นะครับ
ตัวนี้เลยค่ะ
โอ้โห สุดยอด แล้วอันนี้คือ
แล้วก็ อันนี้น่าจะเป็นช้างขาว
ช้างขาว
<laughs> แต่อันนี้ช้างขาวปกติก้านเขาจะไม่ลายแบบนี้นะคะ
ดูสิครับท่านผู้ชม
อันนี้ก็จะไปคล้ายโอกินาว่า
โอเคนะว่าอีก
ค่ะ คล้ายโอกินาว่าอีกอะค่ะ
สุดยอด
แล้วก็
โอ้โห
ที่ที่เอาทิ้งไปก็จะเหมือนโอกิโกตัวนี้ที่ที่เด็ดทิ้งไป
เอา ครับผม สวัสดีครับ วันนี้นะครับ พบกับช่อง Mon Channel Knowledge นะครับผม ช่องแห่งการเรียนรู้นะฮะ วันนี้นะครับผมม่อนได้มีโอกาสมาที่ไร่ชมเดือนของคุณยายไร่ชมเดือนนะครับ ที่อำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมม่อนมีไฮไลท์นะครับผมเพราะตอนนี้เนี่ยบอกตามตรงว่ากระแสช้างขาวช้างเหลืองเนี่ยรู้สึกว่าจะแบบแหมกระฉูดมากเลยนะครับผมวันนี้นะครับผมม่อนจะพามาชมที่ไร่ชมเดือนนะครับว่าและเราได้ข่าวมาด้วยว่าตอนนี้คุณยายเขากำลังแบบโอ้โหลูกหลานเยอะมากมายเลยประมาณ สามสิบสี่สิบ เชือกเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราขอเชิญคุณยายมาเลยดีกว่านะครับผมคุณยายครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
นี่ครับผมคุณยาย
ยายไล่
ไร่ชมเดือนครับผมวันนี้นะครับม่อนได้มีโอกาสมาอีกหนึ่งครั้งนะครับผมแล้วก็ได้มาจะมาถ่ายคลิปนะครับ เกี่ยวกับ ช้างขาว นะครับผมแล้วก็ช้างเหลือง เดี๋ยววันนี้คุณยายพาผมชมหน่อยนะฮะว่ามีกี่เชือกครับผมวันนี้แล้วพร้อมที่จะจำหน่ายเป็นยังไงบ้างครับผมก่อนอื่น
คือ เอ่อช้างขาวกับช้างเหลืองพอดีเมื่อวานในช้างเหลืองเราแยกแยกแล้วก็มีลูกค้าที่เขาจองไว้แล้วมาเอาไปหลายต้นแล้วนะคะก็เมื่อวานนี้แยกแค่สี่แม่
ครับ อ่า กับ อืม กับ
หนึ่งสองสามอ้าวห้าแม่
ห้าแม่
เมื่อวานนี้แยกห้าแม่แยกลูกกับแล้วก็ได้ไข่ห้าแม่นี้ได้ไข่ไปหกสิบฟอง
อืม กับ
หกสิบหกสิบห้าฟองตั้งที่เราเพาะไว้เองนะคะแล้วก็มีได้ลูกมาแค่ยี่สิบกว่ากว่าต้นค่ะ
อืม กับ
แล้วก็เมื่อวานลูกค้าเขามารับไปตั้งแล้ว
อืมเพราะว่าตอนนี้กระแสช้างเหลืองช้างช้างขาวเนี่ยผมว่า fever แล้วก็เริ่มที่จะมีกระตุ้นนิดหน่อยละ
ตอนนี้กลับมา
อ่า
กลับมาราคาเริ่มวิ่งขึ้นอีกแล้วค่ะ
ใช่ครับ อืมเดี๋ยววันนี้นะครับผมอาจจะขอคุณยายเนี่ยพาผมชมหน่อยได้ไหมครับว่าอ่าต้นไม้ของคุณยายเนี่ยมีความสวยสดงดงามจริงๆเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปดูกันเลยครับผม มาดูอะไรนะครับตอนนี้นี่คือ
ก็ ตัวนี้เป็นช้างขาว
ช้างขาวนะครับผม
ช้างขาวอันนี้ยังถือว่าลายไม่เทพเท่าไหร่นะคะ เป็นเป็นช้างขาวในไทยเราคุณยายได้มาตอนนั้นราคาสูงอยู่ค่ะ
ครับ
แต่เขาก็เริ่มเริ่มมีหน่อแล้วนะ
เริ่มมีหน่อแล้วใช่
นี่ก็ช้างขาวในไทยเราค่ะตัวเนี้ยื
อ ม
นะ นะคะ
ออน
ส่วนส่วน
อืม
ตัวนี้ก็เป็นช้างเหลือง
ช้างเหลืองนะครับ
ช้างเหลืองที่คุณยายแยกหน่อแยกไข่เมื่อวานนี้ ก็เป็นลายแบบนี้มีมีหลายแม่นะคะช้างเหลืองแต่ว่าที่แยกเมื่อวานนี้แค่ห้าแม่
อ๋อ ใช่ ตามตามราคาตามตามขนาดใช่ไหมครับหรือว่าถ้าสมมติว่าผมยกตัวอย่างอย่างตัวนี้
ตาม
ราคาประมาณสักเท่าไหร่อะครับคร่าว
อ๋อช้างเหลืองพวกนี้จะอยู่ประมาณ หกหมื่นแปดหมื่นแสนกว่าแล้วแต่ช่วงไม้กระแสนั้นๆด้วย
อ๋อ
แล้วก็แล้วแต่ขนาดแล้วแต่ลายอะค่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็ในนี้คุณยายยังสั่งพวกช้างขาวอ่ะของอเมริกาเข้ามา
ครับโอ้มีช้างขาวอเมริกาด้วยเหรอครับผม
มีทั้ง ค่ะมีทั้งไข่แล้วก็มีทั้งหน่อเนาะแต่ที่น่าแปลกใจแต่คุณยายพามาชมต้นนี้
อืม ครับอะไรครับคุณยาย คุณยายมีเซอร์ไพรส์อะไรครับ
เป็น เป็นช้างขาวนะคะ
ครับ
ช้างขาวอเมริกานี่แหละค่ะ
คือ
อันนี้เป็นไม้หน่อนะต้นเนี้ย
ครับ
แต่ว่าที่มันน่าตื่นเต้นก็คือตอนแรกเลยนะคุณยายอ่ะได้มาต้นมีมีใบเดียว
ครับ
ใบเท่าเท่านิ้วโป้นะคะ
ครับ
แล้วคุณยายก็จัดไว้บนโต๊ะ ซึ่งบนโต๊ะเนี่ยมีทียี่สิบสี่ต้นทียี่สิบสี่
ครับ
มีช้างเหลือง มีโอคุจิเนว่าเหลืองมีฟิโลใบเลื่อยมีต้นไหลมา
ครับ ครับ ครับ
ขาวอะค่ะเป็นเงินไหลมา
ครับ ครับ
วางล้อมรอบช้างขาวต้นนี้มีชูค่ะ มีชูค่ะ เดี๋ยวพามาชมพามาชม
<laughs> โอ้ย
อ๋อมีโอกินาว่าด้วยค่ะ
โอ้ อย่าบอกนะครับว่าต้นนี้คือรวมเข้ามาอยู่ในนี้ในต้นเดียวกัน่เหรอครับเนี่ย
ก็ ใช ค่ะก็เขาบอกว่าไม้ไฮบริดต้องเม็ดผสมกันใช่ไหม แต่ต้นนี้มีชูอันนี้ก่อนที่น้องม่อนจะมาเนี่ย
ครับ
คุณยายได้ย้ายกระถาง แล้วก็ใส่กระถางใหญ่แล้วก็ลงจากโต๊ะมาเนาะ ก็ไปเด็ดใบเขาที่อายุเยอะแล้วอะ
ครับ ครับ
ทิ้งออก ก็ทิ้งไปใบหนึ่งก็เป็นสีเหลืองแบบต้นนี้เลยต้นนี้ค่ะคือคนขายแจ้งมาว่าเป็นโอกิโก
อืม
เป็นโอกิสีทอง
อ๋อ
เหมือนแบบนี้เลย
สีทอง โอ้โฮ
นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งใบนั่นจะเหมือนโอกินาว่าเลย
ครับ
มีคือคือลายก้านขาวก้านขาวแบบนี้เลยนะ
ครับผม
แบบโอกินาว่าเลยนั่นก็เด็ดทิ้งแล้วก็อีกหนึ่งใบที่เหมือนต้นไหลมาเงินไหลมาสีขาวนะคะ
อืม
ส่วนใบที่เหลือต้นนี้
ครับ ครับ
ก็เด็ดสุดแล้วค่ะ ไม่เคยแน่ๆ อันนี้จะเห็นแต่ใบก็คือฟิโลใบเลื่อยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แต่อันนี้มันอยู่ต้นเดียวกับช้างขาวต้นเนี้ยหันไปทางฟิโลใบเลื่อยนะคะ
ต้นเดียวกันเลย
ได้ใบนี้มาเลย
อ๋อ นี่นะครับผม
ได้ใบนี้มาเลยค่ะ อันนี้ก็คุณยายก็ย้ายกระถางแล้วเหมือนกันเนาะ
อ๋อ อืม
ส่วนต้นนี้ เงินไหลมานั้นคุณยายทิ้งไปแล้วนะ แล้วต้นนี้เหมือนที่ยี่สิบสี่ค่ะ
ครับ อื
นี่ไง
ม
มีชูกับเขาอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับ
เหมือนเลย เนี่ยดูปลายใบนะ ใบใบงอนเหมือนกันเลยนะ
ใช่ครับผม ใช่เลยๆโอ้ไม่น่าเชื่อ
ตัวออกมาแบบนี้เลย ส่วนต้นนี้มันจะมี อ่า เดี๋ยวคุณยายไปยกมาลืมยกกระถางมาให้ดูนะคะ
ครับ
ต้นนี้ก็เป็น เป็นกระดาษ กระดาษเขาเรียกอะไรนะใบกระดาษด่าง
อา บ บอนกระดาษด่าง
แต่ใบตรงเนี้ยมันเป็นอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เนี่ยแล้วเขาอยู่ใกล้กัน
อ๋ออยู่ใกล้กัน
แล้วก็เลยกลาย
สปีชีส์เลย <laughs> โอ๊ย
<laughs> ก็เลยโอ้โหสุดยอดต้นนี้นะคุณยายแจ้งไป
ครับ
อ่าต้นนี้ต้นนี้เป็นต้นที่นำเข้าจากอเมริกาเป็นไม้หน่อเนาะ
ครับ
แล้วทีเนี้ยเจ้าของไม้เนี่ยเขาอะเอามาแลกกับมิลกี้เวย์คุณยายแล้วคุณยายก็เลยส่งรูปส่งวิดีโอต้นเนี้ยที่มันมีชู้เนี่ย
ครับ ครับ
กลับไปให้เขาดูเขาก็โอ้จะยกแม่ช้างขาวมาแลกคืน
ครับ
บอกคุณยายไม้มันพิการ คุณยายบอกไม่เอาแล้วคุณยายชอบของเปลกเดี๋ยวคุณยายจะปิดวิกบอกว่า
อา นั่นน่ะ <laughs>
มันก็สวยแล้วมันก็แปลกจริงๆนะคุณม่านเคยเห็นไหมไม่ใช่
ไม่ไม่ไม่เคยเลยครับ ตั้งแต่ทำคลิปมาผมบอกตรงว่าไปสถานที่หลายที่เลยนะครับ ไม่เคยเห็นแบบนี้สักทีหนึ่งเลยครับผม
ใช่ ค่ะแล้วก็ต้นแบบมันไม่ใช่ไฮบริดนะมันไม่ได้การผสมเม็ดมันไม่ได้เป็นการผสมเกสรเลยค่ะอันนี้เป็นใบที่แบบมันมีชู้อะ
ครับ อ่า ใช่ครับ ใช่
แล้วก็ทั้งหมดอยู่บนโต๊ะนะเยอะนะคะหลายสิบต้นไม่มีต้นไหนเลยที่ที่มีลักษณะแบบนี้ไม่มีต้นไหนเลยที่ลักษณะกลายพันธุ์แล้วไม่ได้กลายกลายไปพันธุ์เดียวกลายไปอ้าวหนึ่งเงินไหลมาสองโอกินาวาสามโอกิสีทอง
ใช่ครับ อือหือ อืม อือหือ
สี่ทียี่สิบสี่อันนี้ไปม้วนเหมือนเหมือนที่ต้นบอนกระดาษต้นที่มันม้วนนี่แล้วก็อันเนี้ยคือพอออกมาปุ๊บใช่เลยเธอมีชู้กับใบนั้นเลย
ใช่เลย <laughs> หนึ่งเดียวในประเทศไทยนะครับผม
<laughs> แบบนั้นเลยค่ะ
คุณยายผมขออีกทีนะครับ อันนี้คือ
อันนี้มันมันเนี่ยค่ะ
อ่า
มันมีชู้แบบต้นนี้เลยเห็นไหมคะ
เป็นบอนกระดาษ อ่า
เอ๊ะต้นนี้เป็นบอนกระดาษด่างซึ่งซึ่งซึ่งก็ออกมาแปลกเหมือนกัน
ครับผม อ่า
เนี่ยค่ะก็เหมือนต้นนี้เลยมันอยู่ด้วยกันค่ะหนึ่ง
อันนี้หนึ่งสายพันธุ์แล้วนะครับอ่าและอันนี้คือ
คือที่ยี่สิบสี่คือต้นนี้
ทียี่สี่คือต้นนี้
แม่เหมือนกระทั่งปลายใบ
สุดยอด
เนี่ยค่ะ
และอันนี้คือ
อันนี้ฟิตโลใบเลื่อยค่ะ
ฟิฟิโลใบเลื่อย
เนี่ยค่ะ
นี่นะครับ
ตัวนี้เลยค่ะ
โอ้โห สุดยอด แล้วอันนี้คือ
แล้วก็ อันนี้น่าจะเป็นช้างขาว
ช้างขาว
<laughs> แต่อันนี้ช้างขาวปกติก้านเขาจะไม่ลายแบบนี้นะคะ
ดูสิครับท่านผู้ชม
อันนี้ก็จะไปคล้ายโอกินาว่า
โอเคนะว่าอีก
ค่ะ คล้ายโอกินาว่าอีกอะค่ะแล้วก็
สุดยอด โอ้โห
ที่ที่เอาทิ้งไปก็จะเหมือนโอกิโกตัวนี้ที่ที่เด็ดทิ้งไปแล้วก็เหมือนเงินไหลมา
เอา อือหือ
อีกอีกใบหนึ่งอะค่ะเด็ดทิ้งไปก็เลยแบบ
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
คุณยายเลยเอามาเลี้ยงตรงนี้เสร็จแล้วก็ยังคิดว่าเดี๋ยวจะต้องลองเอาใบอย่างอื่นมาใกล้ๆบ้างว่าเขาจะเปลี่ยนไปไหม
ใช่ ใช่ครับ
เนาะมันน่ามันเท่อะมันแบบ
มันเท่ครับผม
มันเป็นเขารู้สึกว่าอืมฉันจะปิดวิกเธอ
ผมบอกได้เลยว่าหนึ่งเดียวในประเทศไทยที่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 เคยเห็น
ไม่มีค่ะ
เอาผมพูดได้เลย
เจ้า ใช่เจ้าของที่นำเข้าจากอเมริกายายไม้มันพิการไม้ไม่ดีเอาเปลี่ยนเลยจะเอาช้างขาวต้นใหญ่มาเปลี่ยนแล้วเออไม่เอาอะไม่เชื่อจะเอาเก็บไว้ที่ไหนบอกดีชอบของแปลกจะเอาไว้ปิดวิกแบบนี้เลยค่ะ
<laughs> โอเค ขอบคุณมากเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูต้นต่อไปนะครับผม
ค่ะ
คุณยายพาผมมาชมอะไรครับผม
ตรงนี้เป็นโอกินาวาที่เป็นแดดร้อย
อืม อ
นะคะคุณยายืก็เลยอยากให้ดูว่าโอกินาวาของญี่ปุ่นอันนี้เป็นต้นที่สั่งมาจากญี่ปุ่นแท้ๆเลยนะคะ
ม ครับ อืม
พอมาอยู่ไทยก็ลูกดกขนาดเนี้ย
ฟอร์ม
แล้วก็
ฟอร์มสวยมากเลยครับคุณยาย
ก็คุณยายไม่ได้ไม่ได้มีแค่นี้เนาะแม่โอกิเนี่ยเยอะค่ะแต่ว่าอันนี้
ครับ
อันนี้เก็บลูกขายไปแล้วด้วยค่ะ
ครับ
นี่นี่กำลังออกใหม่แล้วก็มันมีดอกนะใครใครเคยเจอเคยเห็นไหม
เอ่อ
โอกินาวานะคะ
นี่ครับ โอ้โห เอฟ ซี ดู ดูครับ
อันนี้คือคือคือดอกของโอกินาวา
นี่ครับ อืม
นะคะโอกินาวาเนี่ยมันเป็นตระกูลเดียวกับบอนกระดาษ ด่างมันเป็นตระกูลอะโรคาเซียซึ่งมันไม่จำเป็นต้องให้น้ำมากเหมือนกับพวกโคโรคาเซียนะคะ
อืม ครับ อ๋อ
ปลูกอย่างเงี้ยค่ะสวยงามแล้วก็อยู่ไม่ยากแข็งแรงค่ะโอกิแยกปุ๊บนี่ไม่ต้องอบนะคะไปได้เลยเคี่ยวได้เลยขายได้เลยค่ะพวกนี้
อืม ใบเหมือน เหมือน เหมือนเหมือนใบหูช้างเลยไหมครับ
เนี่ยค่ะเนี่ยเนี่ย
หนาๆแบบเนี้ย
หน้าหนาแบบนี้เขาเรียกหูช้างด่างขาวด่างเหลืองใกล้เคียงกันก็ในกรณีที่คุณยายเคยเห็นเนี่ยนะ
อืม ครับ
เขาเอาโอกิที่ด่างน้อยไปหลอกเป็นหูช้างด่างขาว
อ่าอ่าอ่า
มีใช่ไหมคะอันเนี้ยเนี่ยค่ะเนี่ยมันจะเหมือนกับที่ที่คุณยายบอกนะคะเนี่ย
อ่า
เวลาที่คุณยายจะแยกเดี๋ยวคุณยายก็มาเอาเอาก้านมันนะคะ ออกเหมือนกันนะคะ แล้วมันจะออกลูกดกค่ะคุณยายไม่ไม่หวงที่จะเก็บก้านพวกนี้เลย
โอ้โหคุณยายสุดยอดมากเลยนะครับ
เนี่ยนะคะจะเป็นแบบนี้แหละเห็นไหมลูกดกดก
คุณยายเอาออกอย่างนี้เลยนะครับผม
ค่ะแต่วันนี้ยังไม่ได้แยกนะอันนี้เอาออกให้คุณม่อนดูว่าไม่จำเป็นต้อง
อืม อ๋อ
พอพอพอเราลอกกาบออกอย่างนี้แล้วแยกลูกเสร็จเรียบร้อยเราก็เอาวัสดุปลูกกบโคนขึ้นไปอีก
ครับ ครับ อืม
ค่ะแล้วก็อีตรงลูกเขาเนี่ยที่ออกมาเนี่ยเขาก็จะออกราก
อืม
เวลาเราแยกนะมันก็จะเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ ไม่เสียหายเนี่ย
ใช่
ก็จะออกราก ถ้าสมมติว่าหวงเนี่ยอย่างเงี้ยนะคุณยายจะยังไม่แยก
ครับ
คุณยายเดี๋ยวคุณยายก็จะเอาขึ้นมากบอะค่ะวัสดุปลูกเอาขึ้นมากบ
อืม
ให้เขาเกิดรากก่อน
ให้เขาเกิดรากก่อน
จ้ะเนี่ยอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็คุณยายก็เด็ดออกเนี่ยอย่างเงี้ยมันเริ่มโทรมแล้วไม่ต้องเก็บไว้แล้วค่ะ ไม่ต้องกลัว
อืม โอเคครับผมขอบคุณมากเลยครับ
แข็งแรงค่ะ
โอเค ครับอันนี้คือกล้วยอะไรครับคุณยายครับผม
ต้นนี้กล้วยตานีด่าง
กล้วยตานีด่างเหรอครับ
ตานีด่างนะคะต้นนี้เขาสวย เนี่ยเป็นสีชมพูเลยนะคะ
อ
เนี่ยสีชมพู
ืม
ยายเขาสวยมาก
ขอบเขาเป็นชมพูเลยนะครับเนี่ย
ใช่เป็นขอบแบบนี้นะคะเนี่ยต้นนี้คุณยาย้ไม่ขายต้นนี้จะไว้ทำแม่
โอ
เนี่ยเป็นสามสี่ใช่ไหมคะสวยมาก
สวยจัดเลยนะครับ สะอ่าใช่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 
ด่างด่างแล้วก็ ต้นต้นแม่เขาเนี่ยไม่สวยเท่ายายนะแต่ว่าคุณต้นต้นต้นนี้ก็เห็นไหมคะด่างขึ้นขึ้นสุดปลายก้านเลย
อื
นู่นน่ะ
มโอ้โหปานเลยครับผม
ด่างแบบนั้นเลยใช่ขึ้นแบบนี้เลย เป็นเส้นแบบนี้เลยค่ะ
อื
แต่นี้ก็คุณต้นนี้ก็เลยจะเก็บไว้ทำแม่กล้วย
ม ครับ
ที่คุณยายทำขายอยู่ตอนนี้จะเป็นกล้วยแดงอินโดค่ะ
ครับผม กล้วยแดงอินโดนะครับผม
แดงอินโดก็ อ่ะคุณแยกลูกไปแล้วเขาเหมาไปหมดสิบเจ็ดต้นสิบแปดต้นแต่ว่าที่มีอยู่ตรงนู้นก็จะไว้ทำแม่ต่อเดี๋ยวพาไปดูเนาะมันมีหลายลายค่ะกล้วยกล้วยแดงอินโดนะคะ
อืม ครับผม ครับ อันนี้ถ้าจะเรียกเราเราจะเรียกลายอะไรอะครับ
อ่าบางใบมันมีสองลายสามลายอันเนี้ยต้นแม่เนี่ยถือว่าไม่สวยแต่ต้นนี้นะคะจ่ายลูกออกมาสวยมาก
ครับ อืม
จ่ายลูกออกมาเป็นลายพายุเป็นลายสายฝนเดี๋ยวคุณยายพาไปดูลายพายุลายสายฝนเอออันนี้มันยังเล็กเนาะมันยังมองไม่ชัดเนาะ
ได้เลยครับ อันนี้ยังเนาะยังเบบี
มันมีมันมีต้นสองต้นนะคะ ที่ที่เราจะมองชัดที่แยกไปแล้ว
อื ม
ส่วนต้นเล็กที่แยกมาเมื่อวันที่ยี่สิบเก้านั้นมีคนเหมาไปหมดแล้วค่ะ
อืมสุดยอด
เนี่ยเนี่ยก็จะเป็นพวกนี้มันจะเป็นสีเหมือนสะท้อนแสงเลยเห็นไหมคะ
ใช่ครับผม
เนี่ยเป็นสีเหมือนสะท้อนแสงต้นนี้ก็สวยค่ะต้นนี้ก็สวย
สวยครับสวย
เนี่ยสวย วันนี้ยังไม่ได้รดน้ำ
อืม
สวย
ปกติรดเช้าเย็นเหรอครับหรือว่า
รดเช้าทีเดียวค่ะ
อ๋อเช้าทีเดียวแล้วปล่อยเขาเลยใช่ไหมครับ
เช้าทีเดียว ใช่ค่ะแต่วันนี้ไม่ได้รดเพราะว่าเพิ่งเหมาไม้ให้เข้าไป แล้วระบบน้ำก็เลยยังยังปรับเปลี่ยนไม่ทันเสร็จเดี๋ยวเนี่ยค่ะก็ส่วนเป็นลายเนี่ยพอพอใบเขาเริ่มแก่ขึ้นเนี่ยเขาก็จะสีสวยขึ้นใช่ไหมคะสีสวยมากเวลาคุณยายถ่ายรูปเขาจะคิดว่าคุณยายแต่งภาพไม่ได้แต่งนะคะ
อือหือ ใช่ครับ ไม่ได้แต่งเหรอครับ
กล่องกล้องนะยังไม่สวยเท่าของจริงเลย
อันนี้ถ้าใครได้มาดูที่สวนของคุณยายไร่ชมเดือนแล้วจะเห็นจริงๆครับว่า ใบประกายจริงๆสวยจริงๆครับ
แม่เขาดกมากนะคะสี่แม่เนี่ยเมื่อรอบที่แล้วที่แยกไปได้สิบเจ็ดหน่อ
อือฮึ
สี่แม่หนึ่งสองสามสี่แม่นะคะสิบเจ็ดหน่อแล้วก็ที่มีลูกล้อมๆที่ยังไม่ได้แยกอีก ก็กำลังตามขึ้นมาแม่นึงก็มีไม่ต่ำห้าหน่อถึงสิบหน่อแม่ใหญ่นั้นมีเป็นสิบหน่อแต่ว่า
ครับ
คุณยายไม่ได้แยกพร้อมกันทีเดียวจะค่อยๆไล่แยกต้นไหนที่เราดูแล้วความสูงใช้ได้นะคะเราก็จะแยก
อืม โอเคครับ
ก็เดี๋ยวพาไปดูต้นนึง
ครับผม
ที่แยกมาจากต้นแม่โน้นที่คุณยายบอกว่าเขาจ่ายลูกสวยนะคะเนี่ยเขาก็จะเป็นลายแบบนี้ค่ะ
นี่นะครับตัวนี้เลยนะครับ
เนี่ยนะคะลายลายแบบนี้เลยพอออกมานะคะ
อื ม โหเขาสะบัดกระจายเลยนะครับเนี่ย
ค่ะคุณ
กระจายกระจายเป็นแบบอือหือ
คุณยายไม่มีความรู้นะคะ เรื่องกล้วยเนี่ยพอดีว่าพอหันมาเล่นไม้พวกไม้กระแสโคโลคาเซียโลคาเซียมี
อ่าฮะครับ
ต้นนี้ต้องขอบคุณแทนคุณบอกออกสื่อเลยเนาะแทนคุณเข็นมาเพราะว่าบ้านเขาอะอยู่เป็นทาวน์เฮาส์แล้วต้นไม้มันใหญ่เกินไปเขาเลยขอแลกปาโลไป
ครับ ครับ
พอมาอยู่กับคุณยายสวยสวยเนี่ยค่ะ
อ๋อ สวยงามมากเลยครับผม
อันนี้อันนี้ลายอะไรก็ไม่รู้เนี่ยค่ะ เป็นแบบเนี้ย
อืม
แล้วก็เนี่ยต้นนี้มีสามลายในใบเดียวกันเห็นไหมคะ
ครับ
เนี่ยหนึ่งลายสองลายสามลายเนี่ย
ใช่
เขาเรียกพายุสายฝนทอร์นาโดอะไรคุณยายไม่รู้จักหรอกค่ะรู้แต่ว่ามันสวย
ใช่
เนี่ยค่ะเมื่อก่อนเนี้ยเราไม่รู้จักเนาะกล้วยแดงอินโดอ่ะแดงๆเราก็ว่าสวยแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ใช่
แต่พอมาเทียบลายแล้วเออจริงด้วยมันสวยจริงด้วย แล้วก็เป็นไม้ต้นนี้เป็นลูกจากแม่เขียว
อืม แม่เขียว
แม่แม่แม่กล้วยแดงอินโดเนี่ยต้นเขียวต้นนี้คุณยายอ่าต้นแม่เขาคุณยายขอซื้อมาเพราะว่าเห็นว่าแม่เขียว
ครับ ครับ
ในตอนนั้นมันหน่อนึงเจ็ดหมื่นแปดหมื่นเนาะแล้วก็เลยขอเอ้เห็นไหมต้นนี้มีน้อง
ครับผม อ่ามีน้องแล้ว
มีน้องก็คือจริงๆแล้วเวลาแยกนะมันมีตาหน่อ
ครับ
ติดอยู่แฝดอยู่ค่ะ แล้วมันก็สามารถมีได้อย่างนี้เลย
อืม
ก็พวกนี้ตั้งใจจะทำแม่พันธุ์เพิ่มนะคะ แต่ว่าถ้าเงินมาก็ผ้าหลุดไง
อืม อ่า
<laughs> เพราะว่าจริงๆต้นนี้สวยค่ะ คนไหนที่
<laughs>
อยากได้แม่สวยๆไปก็ติดต่อที่เฟซ
ครับ ติดต่อ
เฟซ
อ่า
ที่ไร่ชมเดือนนะคะโทร
ครับผม
ศูนย์ เก้า สอง ห้า ห้า สาม หก หก ศูนย์ ศูนย์ หรือว่าที่เฟซของลูกชาย
ครับ
กิตติพัฒน์นะคะเบอร์โทรอะไรนะลูกของลูก
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์ แปด หนึ่ง
หนึ่งสี่หก
หนึ่ง สี่ หก
เก้าสี่ห้าสาม
หก เก้า สี่ ห้า สาม นั้นเป็นลูกชายส่วนมากคุณยายจะไม่ค่อยได้ขายออกสื่อออนไลน์นะคะจะบอกเฉยๆว่าที่ไร่มีมีไม้อะไรบ้างอะไรบ้างก็จะให้กิติพัฒน์เขาเป็นคนขายให้ค่ะ
ครับ ครับ
เพราะว่าคุณยายก็แก่แล้วเนาะ
อืม เป็นธุรกิจครอบครัว
มันมันพิมพ์หนังสือบางทีตอบเขา
<laughs> ครับ
ผิดตัวก็ผิดความหมายไปเลย <laughs> ก็เลยจะให้ลูกเป็นคนขายมากกว่า
ใช่ครับใช่ครับ ใช่โอเค
ก็จะเป็นคนดูแล
สำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณนะครับคุณยายไร่ชมเดือนนะครับผมที่ให้ม่อนได้อ่ามาถ่ายหูช้างด่างเหลืองด่างขาวโอกินาว่าแล้วก็กล้วยแดงอินโดนะครับผมอ่าก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด
ค่ะ
Subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็อ่าติดตามเพจไร่ชมเดือนนะครับเพจ Facebook นะครับผม
จะชื่อเดียวกัน
แล้วก็ถ้าใครสนใจก็ติดต่อทางโทรศัพท์มาได้เลยนะครับผม
ค่ะ
สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณยายมากเลยนะครับผม
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะโทรศูนย์เก้าสองห้าห้าสามหกหกศูนย์ศูนย์ค่ะ
สวัสดีครั บ ครับผม